จูกะสวัสดีจ้าแม่บางปนกุบคนอย่างนี้ก็โมติดเลยโมบาย บ้านลวกโบติจรวบางโอ้ยบางปน โบแต่ชูนี่บ้านโบเนี่ยน้ำพริกป่นปลาทูเด้อจ้าผักก็สิมีอันนี้ ยอดบวบผักลืมผัวผักเสียนดองแล้วก็บักเขือม่วงแล้วก็บักเขือนะคะบักแตงปลาดุกพี่น้องปลาดุกตัวบักใหญ่ แล้วก็ข้าวเจ้ามื้อนี้โฮบายทรายเด้อนี่โบะแต่ทูนี่จ้ะมาลวกตีแล้วก็ลวกพริกปลาเดยตรุยระนูง อันนี้ภาษาเขมรเขาเรียกว่าตรุยระนูงนะคะนั่นก็คือยอดบวบยอดบักบวบอะค่ะภาษาบ้านข่อยเขาเอิ้นตรุยระนูงจ้าก่อนสิเบิ่งคลิป มื้อนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้กับสาวขแมนำเด้อจ้าและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆมื้อต่อๆไป ว่าละกะเนาะ นะพี่น้อง ได้เวลาโจะแล้วพี่น้องมามา โมโหบายเด้อจ้าบองปูนกรุบเคลีย คือสนอมนะกิยตรับหมดอะ อืม อืม ผักเสียนเด้อจ้ะเนี่ย มื้อนี้แดดดีดีเลยพี่น้อง แดดดีมากเลย อืม ยอดบวบ
ลูกลูกละเท่าไหร่
ยอดบวบๆ
เดี๋ยวพอดีไม่ทราบถามแล้วก็แต่น่าจะน่าจะได้ใช้บริการตัวแรกแล้วเพราะว่าทำ
อืมยอดบวบ มักหลายพี่น้อง
เอ็มเอ็มทีสอง สองศูนย์หนึ่งใช่ป่ะ
ป่นปลาทูมื้อนี้แซ่บพี่น้อง
อ๋อ
ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะ
แล้วรองเท้าล่ะ ว่าจะทักหาคนนี้ แล้วผมทักไปหาทีหนึ่งแล้วตอนนั้นมันหมดไงคนนี้บอกว่ามันหมด คู่ละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองถามในสนามดูคู่ละเท่าไหร่นะ
ผักลืมผัวเนี่ย มันจะออกรสชาติแบบ ขมน้อยๆ แซ่บพี่น้องกรอบ ว้ายแซ่บ อาจสิมีรถแล่นเข้าแล่นออกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะอยู่ในห้องเช่าด้วยจ้ะ
ห้าลัง
นั่งกินอยู่หน้าห้องเลยจ้ะ
สอง ครับ
อืม
เราอยู่ที่สองร้อยสามสิบ ครับ ครับครับ อ๋อ มันไปไวกว่า เออ อันนี้ อันนี้เดี๋ยว แต่ตะกร้อคิดว่าแน่ๆแต่ไอ้รองเท้าอ่ะ ต้องถามก่อน รองเท้าอ่ะ ครับ
กัด กัดจิ้มโลดพี่น้อง
เด็กบอล
อืม
เออ อยู่นอกอากาศ
เบิ่ง มันอ่อน อ่อนเนาะ
เออ ไม่รู้ไปขายทางไหนเห็นมันเห็นมันเห็นมันทักมาถามผมอยู่ตอนนั้นรองเท้านะ บอกแต่ผมก็รู้อยู่ว่ามันเอามาจากโคเน่แต่แต่มาทักมาถาม ถ้าเห็น เออ สามร้อยยี่เลยผมซื้อมาก่อน แต่มันมีรองเท้าไอ้นันยางอันนั้นด้วยนะของที่ว่ารอบที่แล้วที่เขาเอาไปขายของเราถูก มันเหมือน เหรอที่เราสูงนะ ผมไม่รู้จักหรอกไม่รู้จักมันไปวางขายของเราสูง
ปลาดุกพี่น้อง อืม ย่างสดๆเลย
ไม่แน่ใจ ก็วันนั้นเราไปตั้งมันเอาไปตั้งขายแล้วก็ของเลยนะผมก็ซื้อมานะคู่นึงนะ
น้ำพริก กินข้าวกับน้ำพริกมันต้องกับมือพี่น้องจั่งแซ่บ
สองร้อยแปดอะไรประมาณนี้ครับ ผมเข้าใจ
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
จำชื่อไม่ได้ อ่า
อืม ทำป่นปลาทู
อ่า เออแล้ว ไอ้ตัวนี้จัดวันเสาร์ใช่ไหม สิ้นเดือน ไอ้ ผมก็จะไปอยู่ผมกับไอ้บอลแล้วก็ ไอ้โอ๊กไอ้เงี้ยวมันท้ากับผมไปแล้วนัดกันแล้วบอกเออพอดีผมโทรเรื่องนี้พอดีผมบอก
เสียงเสียง
ถ้าจะลงรายการลงเลยนะ
เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ผมไป
<coughs> มันคุยโทรศัพท์อยู่
ครับ ผมกับไอ้บอลไอ้บอลตอนที่ห้า เออผมไปแพ้มันมาที่นอกคอไง ผมก็เดียวพัทยามันบอกว่าถ้าถ้าผมไปพัทยามันบอกลงรายการให้เลยมันรับให้เลยทีว่าอะไร ยังไอ้ทำหัวไอ้ดิวกับไอ้บอลทำหัวว่าผมแพ้ที่บางคอมาไง
อืม แบบ
อ่า
แซ่บพี่น้อง
ครับ
กินเมนูนี่แล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะ กินอยู่ทุ่งนาเถียงนาเราเนาะพี่น้อง
ก็ มันบอกสองพันขั้นต่ำมาแหละ แต่ไอ้ดิวไปก็ว่ามันรู้แล้วมันรับรู้แล้วว่าคุยกับผมแล้ว
ยอดบักบวบอืม
อ๋อได้ได้ ครับ
โอ้ยป่นปลาทู แซ่บพี่น้อง
ครับแต่ไอ้เรื่องการเตะผมคุยกันมาแล้วไอ้ไอ้นิวผมคุยมาที่บางคอเรียบร้อยแล้วไอ้นิวไอ้โกนะช้ากันอยู่ได้แหละเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ ครับโอเคครับผมต้องพูดบอลใหม่แล้ว
เสียงดังจักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย มันคุยโทรศัพท์เสียงดัง ว้ายแซ่บ ขมหน่อยๆอร่อยดีจ้ะ บีบน้ำออกจักหน่อยพี่น้อง น้ำมันหลาย มันเค็ม <laughs> อืม อืมปลาเค็ม บีบน้ำออกจักหน่อยพี่น้อง อืม ข้าวตักมาบักหลายเบิดพี่น้อง แซ่บ ขออนุญาตเด้อ <laughs> ยอดบวบ ใหญ่ๆพี่น้อง ว้าย คัก จังมากเลย อืม มาติมเด้อพี่น้องกระดูก มากหลาย มื้อ แซ่บ พุงปลา พุงปลาพี่น้อง ว้า อ่า มื้อนี้ก็หมดแล้วจ้า มื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่อีกเด้อจ้า ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลก์ให้สาวเขมรบุรีรัมย์นำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ป่นปลาทู ปลาดุกย่างเด้อจ้า ผักคือเก่า มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า จูงกะ สวัสดี